เรื่องราวของฮเยวาเด็กสาววัยรุ่นที่เกิดตั้งท้องในวัยเรียน เธอหวังจะพึ่งพาแฟนหนุ่มเพราะรักเขามาก แต่แล้วเขาก็หายไปจากชีวิตเธอโดยไม่บอกลาสักคำ5 ปีต่อมาเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับปริศนาที่ทั้งคู่ต้องหาคำตอบไปด้วยกัน ติดตามการสปอยได้ใน Re Encounter นำแสดงโดยยูยอนซอก ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังคลิปสปอยกันเลยค่ะฮเยวานางเอกของเรื่องค่ะ เธอทำงานอยู่ในคลินิกสัตวแพทย์แห่งหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่คนเดียว และชอบเลี้ยงดูสุนัขที่ถูกทอดทิ้ง ชีวิตของฮเยวานั้นดูจะหงายเหงาได้บ้าง เพราะมีหนุ่มน้อย ลูกชายของเจ้าของคลินิก คอยมาเล่นกับเธอเป็นประจำ และหมอเจ้าของคลินิกก็ดีกับเธอมาก พวกเขาสนิทสนมกันดูเหมือนเป็นครอบครัว ที่บ้านของนางเอกนั้นเต็มไปด้วยสุนัขที่เธอเก็บมาเลี้ยง เธอเฝ้าดูแลพวกมันคอยทำความสะอาดบ้านนางเอกเธอได้ตัดเล็บเก็บเอาไว้ โดยไม่ยอมทิ้งมันเลยมาหลายปี เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอะไรสักอย่าง แล้วชีวิตของเธอนั้นวันๆก็วนเวียนกับการตามหาหมาจรจัดมาดูแล แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ต้องรู้สึกตกใจเล็กน้อย เมื่อเธอได้เจอเข้ากับฮันซู ซึ่งเป็นแฟนเก่าของเธอ เมื่อเธอเห็นเขาเธอก็โกรธมากที่เขาเคยทิ้งเธอไป จึงได้ไล่เขาออกไปให้พ้นเธอ พระเอกรู้ดีว่าไม่ว่าทำอย่างไรนางเอกก็คงไม่ให้อภัยเขา เพราะความผิดของเขามันช่างใหญ่มาก แต่แล้วพระเอกก็ได้บอกนางเอกว่าลูกของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ แต่นางเอกก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ หนังก็จะเล่าย้อนไปในอดีต สมัยที่ทั้งคู่ยังเป็นนักเรียน ทั้งคู่ก็รักกันมาก นางเอกนั้นเป็นคนที่ชอบทำเล็บเป็นชีวิตจิตใจ และมักจะทำเล็บให้กับพระเอกบ่อยๆ ส่วนพระเอกนั้นเขาเป็นลูกคนรวย ซึ่งมีชีวิตค่อนข้างแตกต่างจากนางเอกมาก และในตอนที่นางเอกกำลังท้องจู่ๆพระเอกก็หายไปจากชีวิตของเธอนานถึง 5 ปี แล้ววันนี้เขาก็โผล่มานางเอกจึงโกรธมาก และไม่คิดจะสนใจใยดีเขาอีก และนางเอกได้คิดว่าลูกของเธอนั้นได้ตายจากไปแล้ว แต่พระเอกกลับไม่คิดเช่นนั้น เขาพยายามตามสืบว่าลูกของเขาอยู่ที่ไหน จนได้รู้ว่าแม่ของเขายกให้คนอื่นไปเลี้ยง ซึ่งเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง พระเอกจึงได้แอบตามไปที่บ้านของอาจารย์คนนั้น ต่อมาเขาได้เอาเอกสารบางอย่างมาให้นางเอก นางเอกไม่อยากเจอหน้าพระเอกจึงได้ไปแอบอยู่ในบ้าน ในนั้นเป็นเอกสารที่แม่ของนางเอก และแม่ของเขายกลูกของนางเอกให้กับคนอื่นไปเลี้ยง รวมถึงรูปภาพแรกเกิดของลูกนางเอก เมื่อนางเอกเห็นเธอก็ตกใจมาก เพราะเธอคิดมาตลอดว่าลูกตายจากไปแล้ว หนังก็จะตัดเล่าย้อนไปในอดีต นางเอกอยู่กับแม่และพี่ชายอีกคน ซึ่งครอบครัวของเธอนั้นค่อนข้างยากจนมาก แต่แม่ก็ดูแลเธอและรักเธอมาก จนผ่านไป 5 ปี เธอรู้สึกว่าแม่ได้แก่ชราไปมากแล้ว และความจริงที่ว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของแม่ เป็นเพียงลูกที่พ่อเก็บมาเลี้ยง แต่แม่กลับยินดีที่จะเลี้ยงเธอและดูแลเธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง นั่นอาจเป็นเหตุผลที่นางเอกชอบเลี้ยงหมาจรจัด เพราะเธอคิดว่าชีวิตของพวกมันนั้นน่าสงสารเหมือนกับชีวิตของเธอ ในวันต่อมาพระเอกก็คอยไปเฝ้าที่บ้านของอาจารย์คนนั้นเพื่อดูลาดเลาและหวังจะได้เจอลูกสาวของเขา และยังไปคอยเฝ้าแอบดูนางเอกอยู่ห่างๆเหตุการณ์ในวัยเรียนสมัยที่นางเอกท้อง เมื่อนางเอกหอบท้องโตๆมาหาพระเอกที่บ้าน เพื่อหวังแนะนำตัวกับครอบครัวของพระเอก แต่สิ่งที่เธอได้เจอก็คือ แม่ของพระเอกกลับไม่รู้เรื่องราวของพวกเขาเลย แม่พระเอกบอกว่าพระเอกไปเรียนต่อที่แคนาดานางเอกจึงได้ทำใจยอมรับความเจ็บปวด หอบท้องโตๆกลับบ้าน ก่อนจะกลับเธอบังเอิญได้เจอกับพี่สาวของพระเอกที่กำลังอุ้มลูกเล็กๆ ยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดที่แม่ของพระเอกไม่ยอมรับเธอและลูก หนังตัดมาที่ปัจจุบันพระเอกที่เฝ้าวนเวียนอยู่ที่บ้านของอาจารย์คนนั้น เพื่อหวังจะได้เจอลูก เมื่ออาจารย์เห็นเข้าจึงได้เรียกพระเอกเข้าไปพบ และถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมต้องอ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์ของเขา พออาจารย์เริ่มจับได้ พระเอกก็คิดจะหนี แต่ก็โดนอาจารย์คนนั้นเล่นงานซะก่อน แล้วพระเอกก็ได้รู้ความจริงจากอาจารย์คนนั้นว่า เขาเข้าใจผิดว่าลูกของอาจารย์เป็นลูกของเขา หลังจากนั้นพระเอกก็ยังคงมาหานางเอก และขอร้องให้เธอนั้นช่วยกันออกตามหาลูกของพวกเขา ซึ่งพระเอกยังคงต้องการตามหาลูก และพระเอกอยากขอให้นางเอกยกโทษให้เขา แต่ความเจ็บปวดที่นางเอกได้รับจ้องต่อสู้ชีวิตมาเพียงลำพังทำให้เธอไม่อาจลืมความโกรธและยกโทษให้เขาได้นางเอกเก็บเล็บที่ตัดไว้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าเธอได้ตัดสิ่งที่รักออกไปจากชีวิตแล้ว แม้ว่าสิ่งที่เธอเคยชอบ เธอก็จะไม่สนใจมันอีก แต่แล้วนางเอกก็พ่ายแพ้ให้กับเสียงหัวใจเรียกร้อง ไม่ใช่เธอกลับไปรักพระเอกหรือคืนดีกับเขา แต่สิ่งที่นางเอกเลือกจะตามหาก็คือลูก เธอกลับเชื่อตามที่พระเอกบอกว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงได้ออกไปตามหาลูกกับพระเอก พระเอกพานางเอกไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และได้บอกว่าลูกของพวกเขาเรียนอยู่ที่นี่ เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบติดกิ๊บอันเดิมตลอดทุกวัน นางเอกก็พยายามมองหาลูก เธออยากเห็นหน้าลูกสักครั้ง แต่บังเอิญว่าวันนั้นเด็กๆกำลังเล่นใส่หน้ากากกันอยู่ นางเอกเลยรีบวิ่งลงจากรถไปดูลูก แต่ครูก็พาเด็กๆเข้าโรงเรียนไปก่อน พระเอกก็กระตือรือร้นให้นางเอกเจอลูกให้ได้ แต่นางเอกก็ไม่สนใจก็คืนรูปและเอกสารให้กับพระเอก พระเอกเองนั้นมีความหวังว่าครอบครัวของพวกเขาจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง พ่อแม่ลูกได้กินข้าวใช้ชีวิตด้วยกัน และได้บอกว่าเขาจะกลับไปแคนาดาเดือนหน้า เขามี plan จะไปเรียนต่อที่นั่นหลังจากเรียนจบ พระเอกได้ชวนนางเอกไปด้วยกัน ด้วยสายตาอ้อนวอนนางเอก แต่นางเอกกลับเย็นชาใส่เขาและไม่ได้สนใจเรื่องนี้ นางเอกกลับมาทำงานตามปกติที่คลินิก และวันนี้หมอได้บอกว่าเขากำลังจะแต่งงานใหม่ ลูกชายของเขาควรจะมีแม่ที่ดีคอยดูแล นางเอกต้องเจ็บปวดที่ได้ยินแบบนั้น เพราะเธอนั้นแอบมีใจให้กับหมอ ตลอดเวลาเธอคิดว่าหมอดีกับเธอคอยเป็นห่วงเธอ แล้วทำไมเธอจึงไม่ใช่คนที่หมอเลือก เธอจึงถามหมอไปว่าทำไมเป็นเธอไม่ได้ หมอถึงกับอึ้งไปเล็กน้อยที่นางเอกถามแบบนั้น ก่อนนางเอกจะบอกว่าเธอแค่ล้อเล่น แล้วก็แสดงความยินดีกับหมอ แต่ในใจของนางเอกนั้นก็แอบเก็บความรู้สึกผิดหวังเอาไว้ พระเอกได้แอบเข้ามาในบ้านของนางเอก และได้เจอกับเศษเล็บที่นางเอกตัดเก็บเอาไว้ทำให้พระเอกรับรู้ถึงความเจ็บปวดของนางเอกมาก นางเอกขับรถกลับบ้านด้วยหัวใจที่ร้าวรานเจ็บปวด ความรู้สึกเจ็บปวดตอนคลอดลูกแวบเข้ามาในหัว นางเอกได้รู้ว่าลูกของเธอนั้นเสียไปแล้ว ตั้งแต่คลอด เพราะเขาร่างกายไม่แข็งแรง และแม่ของเธอก็เป็นคนบอกเรื่องนี้ แต่นางเอกกลับเลือกที่จะไม่เชื่อแบบนั้น ต่อมาเธอไปที่โรงเรียนที่พระเอกบอกว่าลูกเรียนอยู่ที่นั่นนางเอกทำทีไปคุยกับครูเพื่อขอข้อมูลว่าจะพาลูกมาเรียนที่นี่ครูเลยต้อนรับเป็นอย่างดีพานางเอกชมตามห้องต่างๆนางเอกก็คอยแอบมองหาดูลูกแต่เธอก็ไม่เห็นเมื่อเธอไปเข้าห้องน้ำเธอบังเอิญได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดกิ๊บแบบเดียวกับที่พระเอกบอกว่าลูกชอบติดและบอกว่าลูกชื่อนายอนนางเอกจึงได้ถามว่าใช่นายอนหรือเปล่าเด็กก็ตอบว่าใช่วินาทีนั้นเองด้วยความรู้สึกคิดถึงลูกมากและอยากเจอลูกมาตลอดนางเอกจึงได้แอบพาตัวนายอนออกมาโดยไม่ให้ใครเห็นแต่นายอนก็เป็นเด็กฉลาดเธอบอกว่าเธอต้องไปบอกคุณครูก่อนนางเอกจึงได้อ้างว่าเธอไม่ใช่แก๊งลักเด็กและจะพานายอนไปหาแม่นายอนที่เชื่อใจนางเอกนางเอกจึงพานายอนหนีไปแต่แล้วเมื่อนางเอกวิ่งมาได้สักพักเธอกลับฉุกคิดได้ว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่มันผิดแม้จะอยากพาลูกไปอยู่ด้วยแต่เธอก็ต้องตัดใจพานายอนกลับไปส่งที่หน้าโรงเรียนแล้วก็รีบจากไปเมื่อนางเอกกลับมาที่บ้านเธอก็เจอพระเอกนอนอยู่และที่น่าตกใจกว่านั้นเด็กนายอนก็นอนอยู่ด้วยเมื่อพระเอกแอบเห็นนางเอกไปขโมยลูกมาแต่ไม่กล้าทำพระเอกก็เลยทำซะเองแต่นางเอกกลับไม่ได้ดีใจเธอรีบออกไปเพื่อจะเอารถพานายอนไปส่งที่บ้านแต่พระเอกก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขาแค่จะพานายอนมาค้างที่นี่สักคืนพรุ่งนี้ก็จะส่งนายอนกลับบ้าน แค่อยากให้นางเอกนั้นได้อยู่กับลูกสักคืนและถามว่าไม่ต้องการลูกเหรอและบอกนางเอกว่าเขาเห็นที่นางเอกไปหานายอนนางเอกรีบเข้าไปหานายอนและได้ขอเบอร์โทรแม่ของนายอนไว้นายอนบอกว่าเธอจะค้างที่นี่ถ้านางเอกยอมให้ต่างหูกับเธอนางเอกเดินออกมานอกบ้านเพื่อจะโทรหาแม่ของนายอนแต่พระเอกก็มาขอร้องไว้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกนางเอกที่รักและคิดถึงลูกมากก็เลยยอมตามที่พระเอกบอกให้นายอนนั้นค้างด้วย และเธอได้ทำอาหารให้นายอนกินนั่งมองนายอนกินข้าวและได้สอนนายอนใช้ตะเกียบจนนายอนนั้นใช้ตะเกียบเป็น ความรู้สึกของการได้เป็นแม่เริ่มเข้ามาในหัวใจของนางเอกสิ่งที่เธอรอคอยมาตลอดพระเอกก็เฝ้าดูแลจนนายอนหลับไป หลังจากนั้นเขาจึงได้เข้ามาหานางเอกแม้อยากกอดนางเอกสักครั้งแต่ก็ไม่กล้าเพราะความผิดของเขามันช่างไม่น่าให้อภัยพระเอกได้แค่มองดูนางเอกจนหลับไปจนเช้านางเอกตื่นขึ้นมามองหน้าพระเอกแม้จะอยากให้อภัยเขาแต่เมื่อคิดถึงความเจ็บปวดในอดีตนางเอกก็ต้องตัดใจแล้วก็รีบเข้าไปดูนายอนก็เห็นนายอนนั้นคุยโทรศัพท์อยู่นายอนบอกว่าเธอคุยกับแม่และได้บอกแม่ว่าเธออยู่ที่นี่นางเอกตกใจมากรีบดึงโทรศัพท์จากนายอนมาปิดเครื่อง นายอนบอกว่าแม่รู้จักคุณด้วย และเธอได้อ่านที่อยู่นี้ให้แม่ฟังแล้วนางเอกก็เลยรีบมาบอกพระเอกให้รีบหนีไปเพราะไม่อยากให้พระเอกโดนตำรวจจับและนัดให้พระเอกนั้นไปรอเธอที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านของพี่ชายเธอ หลังจากนั้นเธอจะรีบพานายอนไปส่งที่โรงเรียน แม้ว่าจะเป็นห่วงพระเอกแต่ก็ยังคงด่าเขาว่าไอ้คนสารเลวเพราะเธอยังโกรธแค้นเขามากนางเอกมาหานายอนล้างหน้าให้เธอและบอกว่าอยากให้นายอนนั้นจำเธอให้ได้แม้ว่านายอนจะโตขึ้นก็ห้ามลืมเธอเด็ดขาดนายอนเลยขอต่างหูอีกข้างของนางเอกและสัญญาว่าเธอจะไม่ลืมนางเอกได้กอดนายอนด้วยความรักเธอใส่ต่างหูให้กับนายอนทั้งคู่หยอกล้อกันอย่างมีความสุขนี่เป็นช่วงเวลาที่นางเอกรู้สึกมีความสุขมากแล้วตำรวจก็มาที่บ้านของนางเอกจับตัวนางเอกไปนายอนได้เจอกับแม่อีกครั้งเมื่อนางเอกเห็นเธอก็รู้สึกแปลกใจมากเมื่อแม่ของนายอนนั้นก็คือพี่สาวของพระเอกพี่สาวและแม่ของพระเอกก็เลยไม่เอาเรื่องนางเอกเมื่อนางเอกถูกปล่อยตัวนางเอกจึงได้ถามเรื่องราวของพระเอกว่าเขาไปอยู่แคนาดาจริงหรือเปล่าพี่สาวเลยบอกว่าเขาไม่ได้ไปและขอโทษนางเอกที่ครอบครัวของเธอนั้นได้โกหกนางเอกว่าส่งพระเอกไปอยู่ที่โน่นแต่จริงๆแล้วส่งไปอยู่ที่อื่นแต่พี่สาวก็บอกว่าจริงๆแล้วก็มีแผนให้พระเอกไปเรียนที่แคนาดาแต่พระเอกก็ไม่ยอมเรียนต่อให้จบซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกถึงทำแบบนั้นนานๆครั้งเขาถึงจะกลับมาที่บ้านและแอบมาขโมยเงินตลอดและเขาได้ไปเข้าร่วมกองทัพเป็นทหารและไม่ได้เจอเขาอีกนางเอกจึงเอารูปและเอกสารให้ดูว่านี่เป็นรูปของนายอนหรือเปล่าพี่สาวก็บอกว่าไม่ใช่นางเอกจึงเอารูปไปให้แม่ของพระเอกดูและบอกว่าพระเอกเป็นคนเอานี่มาให้เธอแม่ของพระเอกจึงได้เล่าเรื่องราวตอนที่นางเอกคลอดลูกเดิมทีแม่ของนางเอกและแม่ของพระเอกตัดสินใจจะยกลูกของนางเอกให้เป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์คนหนึ่ง ซึ่งก็คืออาจารย์ที่พระเอกเข้าใจผิดในตอนแรกแม่ของพระเอกได้ถ่ายรูปลูกของนางเอกไว้แต่ปรากฏว่าหลังจากคลอดได้ไม่กี่ชั่วโมงลูกของนางเอกก็เสียชีวิตเพราะเด็กร่างกายไม่แข็งแรงแต่พระเอกที่ไม่รู้เรื่องนี้เมื่อเห็นรูปที่แม่เก็บไว้จึงเข้าใจผิดคิดว่าลูกยังมีชีวิตอยู่และคิดไปเองว่านายอนซึ่งเป็นลูกของพี่สาวคือลูกของเขาและเขารู้สึกผิดกับนางเอกที่ไม่ได้อยู่ดูแลเธอตอนเธอท้องเลยคิดจะตามหาลูกมาคืนนางเอกเมื่อนางเอกกลับมาหาพระเอกก็ได้เห็นความอ่อนโยนของเขาที่ดูแลหมาจรจัดนางเอกบอกว่าเธอได้เจอแม่ของนายอนแล้วพระเอกบอกว่าเขาจะพาลูกมาให้นางเอกให้ได้เพราะเป็นสิ่งที่เขาอยากทำเพื่อนางเอกและชวนนางเอกตามหาลูกอีกครั้ง นางเอกก็บอกว่าพระเอกเองก็รู้ความจริงทุกอย่างจากแม่แล้วทำไมยังทำแบบนี้แต่พระเอกก็ยืนการว่าแม่โกหกแม่ปิดบังเรื่องลูกเอาไว้นางเอกจึงได้ร้องไห้และพูดให้พระเอกยอมรับความจริงว่าลูกไม่อยู่แล้วลูกของพวกเรานั้นจากไปแล้วแต่พระเอกยังคงยืนยันว่าจะตามหานางเอกบอกว่าลูกเคยมีชีวิตอยู่แต่แค่วันเดียวเท่านั้น และไล่ให้พระเอกไปจากชีวิตของเธออย่ามายุ่งกับเธออีกเพราะตอนที่นางเอกลำบากเขาก็ไม่เคยอยู่ข้างกายนางเอกนางเอกตัดใจขับรถออกไปโดยไม่สนใจพระเอกก่อนจะมองกระจกหลังจนแทบไม่เห็นหน้าพระเอกอีกแต่แล้วเธอก็หยุดรถแล้วค่อยๆหันหลังกลับไปมองพระเอกแล้วก็ถอยรถกลับไปแล้วหนังก็จบลงเรื่องราวทั้งหมดนะคะก็เพราะพระเอกอยากชดใช้ความผิดที่เขานั้นทิ้งนางเอกไป เลยพยายามหลอกตัวเองและนางเอกว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ โดยเขาคิดว่าแม่หลอกเขาเพราะแม่เป็นคนกีดกันความรักของเขากับนางเอก พระเอกเป็นลูกคนรวย แม่ก็หวังให้เรียนจบ และวาดความหวังไว้ให้ไปเรียนต่อเมืองนอก จึงได้จับพระเอกแยกจากนางเอกส่งไปอยู่ที่อื่น พระเอกเองก็เลยประชดชีวิตหนีออกจากกรอบที่แม่วางไว้ โดยการไม่เรียนต่อให้จบ และไปสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติ จนขาของเขาได้รับบาดเจ็บ กลายเป็นหนุ่มขาเป๋พิการไปข้างหนึ่ง และมาตามหานางเอกเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเองก็อยากดูแลลูกและนางเอกอยากอยู่ด้วยกันตลอดพร้อมหน้าพร้อมตา และในตอนจบนางเอกเองก็ได้ให้อภัยพระเอกจากการที่เธอเลือกที่จะถอยรถกลับไปรับพระเอก หนังเศร้าดราม่ามากๆค่ะ แนะนำให้ไปดูแบบเต็มๆนะคะ จะได้อารมณ์ความรู้สึกของตัวละครมากขึ้น ถ้าใครชอบการสปอยหนังฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ